<coughs> สวัสดีครับ ผมบ่าวโจ้ดีไซน์ คืนนี้เราขอเริ่มจากคำถามเดียวที่กำลังลุกเป็นไฟทั้งประเทศ การเสนอรายชื่อรางวัลใหญ่ที่สุดแห่งปีทั้ง 12 สาขา เปิดให้ประชาชนมีสิทธิ์เต็มมือ แล้วทำไมเสียงแฟนเพลงถึงถามพร้อมกันว่า ลูกทุ่งหายไปไหน ตลอดหลายวันทุกคนแห่เข้าไปที่หน้าอีเวนต์ ลองกดระบบ ลองอ่านกติกา บางช่วงมีคนบอกว่าเข้าได้ยาก แต่วันนี้ระบบกลับมาคึกคัก และกลับมาพร้อมปริศนาที่ใหญ่กว่าเดิม สาขาที่พวกเรารอคอย ลูกทุ่ง หมอลำ แห่งปี ถูกสื่อสารอย่างไร ทำไมบางถ้อยคำเหมือนเน้นหมอลำจนแฟนลูกทุ่งสะดุดตา คำว่าลูกทุ่งถูกลดทอน หรือเป็นเพียงความเข้าใจคลาดเคลื่อน คืนนี้ผมจะไล่เรียงทุกอย่างให้ชัด ตรวจถ้อยคำหน้าอีเวนต์ เทียบกับกติกาทางการ ดูเส้นตายให้ครบ และชวนคุณใช้สิทธิ์อย่างมีเหตุผล อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ จนกว่าจะฟังข้อเท็จจริงทั้งหมดจากต้นทาง ช่วง 2 วันที่ผ่านมาหลายคนบอกว่าเข้าเว็บยาก ระบบช้า แต่เช้านี้ทุกอย่างกลับมาใช้งานได้และกำลังคึกคัก ผมขอให้ยึดหลักสุภาพ ใจเย็น และใช้สิทธิ์ให้ครบ เพราะนี่ไม่ใช่แค่รางวัล แต่มันคือบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ของสังคมไทยปี 2025 ก่อนเข้าเนื้อหาลึก ผมสรุปสาขาทั้ง 12 สาขาอีกครั้งเพื่อความชัดเจน 1. ข่าวที่สุดแห่งปี 2. บุคคลแห่งปี 3. ข่าวฮอตแห่งปี 4. องค์กรขับเคลื่อนสังคมแห่งปี 5. ผู้นำองค์กรแห่งปี 6. นักแสดงแห่งปี 7. คู่จิ้นชายชายแห่งปี 8. คู่จิ้นหญิงหญิงแห่งปี 9. คนดังที่สุดแห่งปี 10. Rising Star แห่งปี 11. T-Pop แห่งปี 12. ลูกทุ่งหมอลำแห่งปี กติกากำหนดให้ผู้ร่วมกิจกรรมเสนอชื่อได้หนึ่งครั้งต่อสาขา ช่องทางคือเข้าไทยรัฐอีเวนต์ฮับ แล้วกดไปยังไทยรัฐโพลจากลิงก์บนหน้าอีเวนต์ คำตัดสินของคณะกรรมการถือเป็นที่สุด หัวข้อใหญ่ของรายการวันนี้คือสาขาที่ผมเชื่อว่ามีพลังทางวัฒนธรรมสูงที่สุดสำหรับพวกเรา นั่นคือ ลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ถ้อยคำเชิญชวนบนโซเชียลใช้ภาษาชัดเจนว่า ใครคือลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ใครกันที่สร้างปรากฏการณ์และครองใจแฟนคลับอย่างล้นหลาม ซึ่งย้ำให้เห็นว่าหมวดนี้ตั้งใจรวบรวมทั้งลูกทุ่งและหมอลำไว้ด้วยกัน คำถามคือ ลูกทุ่งหายไปไหน ชื่อสาขาบอกลูกทุ่งหมอลำแห่งปี แต่คำอธิบายกลับบอกรางวัลที่เหมาะสมกับหมอลำที่สร้างปรากฏการณ์ทั่วประเทศ แล้วลูกทุ่งล่ะ ถูกลดทอนหรือแค่พิมพ์พลาด เปิดรับเสนอชื่อมาหลายวัน ทำไมเพิ่งเห็นความจริงบรรทัดนี้ ทีมงานตั้งใจใช้ถ้อยคำแบบนี้หรือไม่ ขอคำชี้แจงเดี๋ยวนี้เพื่อความเป็นธรรมของทั้งสองวัฒนธรรม อย่างไรก็ดี ผมขอตั้งคำถามเชิงสร้างสรรค์กับผู้จัดเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ในการสื่อสารแต่ละชิ้น ช่วยอธิบายนิยามของคำว่าลูกทุ่งหมอลำให้ชัดเจนและเท่าเทียม เพื่อให้แฟนเพลงทั้งสองขั้วรู้สึกได้รับเกียรติร่วมกัน เพราะถ้อยคำมีพลัง และความชัดจะช่วยลดความเข้าใจคลาดเคลื่อนในพื้นที่สาธารณะ ตอนนี้รายชื่อที่ถูกเสนอเข้ามามากที่สุดตอนนี้คือ ไรอัลกาจบัณฑิต มาตรฐานและวินัยที่ยาวนาน เสียงประชาชนหนุนชัด ต้นข้าวสุปรียา ความกตัญญูที่เป็นรูปธรรม และความหวังของลูกทุ่งยุคใหม่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บทข้อพิสูจน์ว่าปาฏิหาริย์และความสำเร็จเกิดได้เมื่อทำงานจริง ยูริโตเกียวมิวสิค สร้างพลังของยุคดิจิทัลที่จงรักต่อแฟนเพลง ตัวตน และความฝัน และยังมีศิลปินอีกหลายท่านที่ถูกเสนอชื่อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ขอเชิญทุกคนเข้าไปเสนอรายชื่อศิลปินที่คุณรักในไทยรัฐอีเวนต์ฮับ
<laughs> เลือกกิจกรรม ร่วมเสนอชื่อไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2568 กดเข้าสู่ไทยรัฐโพล เลือกสาขาที่คุณรัก โดยเฉพาะลูกทุ่งหมอลำแห่งปีที่เราหวงแหนเป็นพิเศษ เสียงประชาชนที่คัดแบบสุภาพ 1. ดีใจที่ปีนี้เปิดให้เสนอชื่อก่อน ทำให้คนที่ถูกมองข้ามมีโอกาสถูกพูดถึง 2. ทำไมเอาลูกทุ่งกับหมอลำรวมสาขา ขอความชัดเรื่องนิยามเพื่อความเท่าเทียมของสองวัฒนธรรม 3. ศิลปินลูกทุ่งหมอลำเสนอชื่อในสาขาอื่นได้ไหม เช่น Rising Star หรือ T-Pop คำตอบคือ ระบบเปิดสิทธิ์หนึ่งครั้งต่อหนึ่งสาขา ไม่ได้เขียนข้อห้ามแยกประเภทศิลปินต่อสาขา ให้ยึดนิยามของสาขาเป็นหลัก ถ้าผลงานเข้ากับนิยามก็เสนอชื่อได้ ต่อจากนี้ผมจะพาไปเสนอรายชื่อทีละขั้น 1. เปิดเว็บไทยรัฐอีเวนต์ฮับ 2. เลือกกิจกรรมร่วมเสนอชื่อไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2568 12 สาขา เพื่อความชัดเจน 1. ข่าวที่สุดแห่งปี 2. บุคคลแห่งปี 3. ข่าวฮอตแห่งปี 4. องค์กรขับเคลื่อนสังคมแห่งปี 5. ผู้นำองค์กรแห่งปี 6. นักแสดงแห่งปี 7. คู่จิ้นชายชายแห่งปี 8. คู่จิ้นหญิงหญิงแห่งปี 9. คนดังที่สุดแห่งปี 10. Rising Star แห่งปี 11. T-POP แห่งปี 12. ลูกทุ่งหมอลำแห่งปี 3. เลือกสาขาที่ต้องการ เช่น ลูกทุ่งหมอลำแห่งปี 4. ระบบจะพาไปยังไทยรัฐโพลเพื่อกรอกชื่อศิลปิน 5. ตรวจทานและส่ง ในหนึ่งสาขาเสนอชื่อได้หนึ่งครั้ง ย้ำเดดไลน์ วันที่ 29 ตุลาคม เวลา 2 ทุ่ม 59 นาที ทำให้เรียบร้อยภายในวันที่ 29 ตุลาคม เวลา 2 ทุ่ม 59 นาที รางวัลอยู่แค่ปีเดียว แต่ประวัติศาสตร์อยู่ตลอดไป วันนี้คุณพิมพ์เพียงหนึ่งชื่อ แต่คุณกำลังบันทึกทิศทางของวัฒนธรรมลูกทุ่งหมอลำไทยให้คนรุ่นหลังได้อ่าน แล้วกลับมาที่นี่เพื่อฟังบทวิเคราะห์คมกว่าข่าว ลึกกว่าดราม่า และสร้างสรรค์ที่สุดกับบ่าวโจ้ดีไซน์ Drama Live ขอบคุณที่ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ครับ